ก่อนถึงเทศกาลลอยกระทงในทุกๆปี คุณสโรชินีเชื้อฉลาด อายุ 37 ปี ชาวบ้านหมู่ที่ 2 ตำบลปากน้ำ อำเภอแหลมสิงห์ จังหวัด Chanthaburi จะเตรียมประดิษฐ์กระทงที่ได้จากวัสดุธรรมชาติ เช่น กระทงที่ทำจากใบตองบ้าง ทำจากใบล็อตเตอรี่บ้าง เพื่อให้ลูกค้ามาเลือกซื้อไปร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงที่ชายหาดแหลมสิงห์และบริเวณใกล้เคียง และในปีนี้คุณสโรชินีได้มีแนวคิดทำกระทงจากใบจากตากแห้งเป็นปีแรก ซึ่งจะได้สีกระทงออกเป็นสีน้ำตาลอ่อน สวยงาม เป็นธรรมชาติ จึงได้เตรียมการล่วงหน้ามาก่อนหน้านี้ถึง 3 เดือน โดยการออกไปหาตัดใบจากมาจากคลองแถวบ้าน แล้วนำไปตากแดด 3-4 แดดจนแห้ง จากนั้นก็นำมามัดเก็บไว้ ส่วนฐานกระทงก็จะไปหาตัดต้นกล้วยที่แก่แล้ว มาตากแห้งให้ตายนึ่งก่อน ถึงหั่นให้ได้ขนาดความหนา 2 เซนติเมตร ความกว้าง 7 นิ้ว ต่อ 1 ชิ้น คุณสโรชินีได้สาธิตขั้นตอนการทำกระทงจากใบจาก โดยการนำใบจากตากแห้งที่มัดเก็บไว้มาแยกเป็นใบ แล้วตัดเอากระดูกทิ้ง เพื่อที่จะนำมาพับกลีบ หลังจากพับกลีบเสร็จก็จะนำมาขึ้นฐาน จัดเรียงกลีบเป็นแถวให้สวยงาม ขั้นตอนสุดท้าย พันขอบที่ฐานกระทงด้วยใบจากตากแห้งเช่นกัน เพื่อเก็บงานให้เรียบร้อย จากนั้นปักดอกไม้ที่มีธูปเทียน พร้อมจำหน่าย นอกจากนี้คุณสโรชินียังได้สาธิตขั้นตอนการทำกระทงจากใบล็อตเตอรี่ ที่ประดิษฐ์ขายในทุกๆปี โดยใช้เวลาที่ว่างจากงานประจำพับกลีบกระทงสะสมไว้ ซึ่งในปีนี้ได้ตั้งเป้าไว้ทั้งหมดราว 500 ใบ โดยที่มีผู้สนใจสั่งจองไว้บ้างแล้ว ส่วนกระทงใบตอง และใบไม้ที่เป็นลายด่างที่ลูกค้าต้องการใช้เป็นใบสดๆ ก็จะทำล่วงหน้าได้เพียง 3 วัน หรือนำไปนั่งทำในวันลอยกระทงค่ะ
500 อันอะพี่500 อันนี้
ขายพอไหม
ไม่บางทีก็ไม่พอครับพี่
ไม่พอขายด้วย
ใช่ครับพี่ทำมันตัวนี้ด้วยแล้วก็ต้องไปทำใบตองอีกแต่ใบตองนี่ต้องถึง
ถึงวันถึงลอยกระทง
ใกล้จวนถึงวันครับพี่ประมาณ3
จวน
วันครับพี่3 วันเรานำใบตองมาเช็ดทำความสะอาดแล้วก็เอามาผึ่งก่อนให้ใบตองมันนิ่มครับพี่
อ๋อ
มันจะได้
ผึ่งแดดหรือผึ่งธรรมดาคะ
ผึ่งแดดอ่อนๆก็ได้พี่นะ เพราะว่าบางที กระทงพวกนี้บางทีมันขายหมดแล้วก็ไม่พออย่างเงี้ยจ้ะพี่ เราก็ต้องเอามาเสริมไว้อย่างเงี้ยพี่ แต่บางปีนี่ก็ถ้าเกิดแบบยังไม่ทันเลยก็200 อันประมาณเนี้ยพี่ ถ้าแบบว่าไม่ทันเลยไงพี่ ก็ประมาณ200กว่าอันพี่ขาย แถวชายหาดแหลมสิงห์ตรงตึกแดงค่ะพี่
อ๋อไปขายตรงโน้นเนี่ย
ใช่ค่ะพี่ขายทุกปีพี่ อันนี้หนูก็นั่งทำวันหนึ่งก็ ถ้าวันหนึ่งหนูทำไปเรื่อยๆก็10อันอย่างเงี้ยค่ะหนูก็ใช้เวลาประมาณ10โมง10โมงก็บ่าย3
อืม
3โมงก็หนูก็เลิกแล้วอย่างเงี้ยค่ะอย่างอันนี้เพิ่งคิดค้นใหม่นะพี่นะ ไอใบจากนะพี่
ทำเป็นปีแรกเหรอ
อันนี้นี่คือปีแรกพี่เนี่ยใบจากนี่เพิ่ง
อ๋อแล้วปกติทำอะไรอะคะ
ปกติเลยเราจะเน้นใบตองเดิมๆนะพี่แล้วก็เป็นลอตเตอรี่พี่
อ๋อ
ที่แบบขายกันทั่วไปอย่างเงี้ยพี่แต่เราก็แบบเน้นแบบความละเอียด
อืม
ความสวยงามด้วยพี่มันจะเป็นแบบเราต้องทำให้เป็นกลีบอย่างเงี้ยพี่ รูปเป็นทรงเงี้ย แต่เนี่ยเพิ่งคิดออกแบบมาพี่
อ๋อ อา
ครับ เพราะว่าหนูว่ามันธรรมชาติดีพี่ ไอใบพวกเนี้ยมันสามารถเก็บ ได้นานไงพี่ ถึงเราจะขายไม่หมดแต่เราเก็บใบมันไว้ได้พี่ ใบตัวนี้พี่ เพราะว่าใบตัวนี้มันจะเป็นใบที่เราตากแห้งเลยอย่างเงี้ยพี่
ใบลอตเตอรี่อะ
ลอตเตอรี่นี่ก็ขอเข้ามาครับพี่
ขอเหรอ
จ้ะไม่ได้ซื้อครับพี่อันนี้ก็ขอเข้ามาทำเองนะพี่อันนี้ก็ ขั้นตอนแรกนะพี่ก็เตรียมใบจากที่เราจะใช้ทำกลีบกระทงนะพี่นะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรนะพี่ แต่ว่าเราจะมีแบบของมันอย่างเงี้ยพี่ วัดกลีบก่อนพี่ เราตัดวัดกลีบเอากะเอาก็ได้พี่ ตัดอย่างเงี้ยพี่ให้มัน ได้ตรงมันนะ
ใบจากต้องลอกก่อนเนาะ
ใช่ครับพี่ เราก็ต้องลอกอะไรให้มันติดก่อนหรือไม่เราต้องเอาไอ้ตรงเนี่ยเขาเรียกกระดูกมันนะพี่
อืม
ตัวกระดูกตรงด้านนี้มันนะครับพี่เราต้องใช้มีดอุปกรณ์ก็มีมีดด้วยพี่ต้องใช้มีดแล้วก็
เอากระดูกออกเหรอ
ใช่ครับพี่ เพราะว่าเดี๋ยวพอเวลาเราพับกลีบ มันจะไม่เป็นทรงกลีบบัวพี่จ้ะ นี่ แล้วก็ใช้มือรีดไปอย่างนี้เลยครับพี่
ค่ะ
เพราะว่ามันแห้งแล้วไม่เป็นไรครับพี่ พอรีดเสร็จปุ๊บแล้วก็มาตัดตามกลีบได้เลยครับอุปกรณ์ก็มีกรรไกรแล้วก็มีแม็กครับพี่ ถ้าใช้งานนะครับ แล้วก็ตัดให้มันเป็นแบบกลีบก่อน
ทำทุกปีไหมคะ
ทำทุกปีครับพี่ทำ
กี่ปีแล้วเนี่ยที่ทำ
หนูทำตั้งแต่อายุ14ครับพี่
ตอนนี้
พอมันได้แล้วเราก็มานั่ง จัดกลีบมันอย่างเงี้ยฮะ หรือว่าเราจะใช้แม็กเย็บไว้ก่อนก็ได้ครับ แต่อย่างนี้เราทำสำเร็จไปแล้วตัวที่เราจะพร้อมประกอบกระทงเนี้ย
อันนี้พอทำสำหรับหนึ่งอันไหมกระทงหนึ่งอัน
อันนี้ได้ค่ะอันนี้ได้หนึ่งต่อหนึ่งชิ้นอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า สาธิตการตัดแล้ว
นี่ก็จะเรียงมาเรื่อยๆอย่างเงี้ย เรียงรูป แต่ใช้เป็นตะปูครับพี่
ตะปู
ตะปูเย็บเอาอย่างนี้พี่เพราะว่าถ้าเป็นตอนแรกเลยจะทำเป็นกระดาษรองก่อนเนี่ยพี่ถ้าเป็นตอนแรกเงี้ยฮะแต่อันนี้มันใกล้จะถึงเวลางานก็เราก็ใช้ตะปูประกอบเงี้ยฮะ อันเนี้ยเราทำแบบช่วงต้นปีเงี้ย
อืม
อันนี้ทำ3 เดือนนะฮะ เนี่ยฮะ
ทำล่วงหน้าเหรอ
ใช่ค่ะแต่ว่าเราไม่ได้ทำไอตัวกระนี่มันฮะ เราทำแบบเป็นวางเรียงไว้เฉย ฐานมันก็ถ้าเป็นตัวฐานหมายถึงว่าตัวกระทงใช่ไหมพี่ก็จะใช้เป็นต้นกล้วยเลยพี่
ต้นกล้วย
จ้ะแต่ว่าต้นกล้วยนี่เราต้องตัดมาก่อนล่วงหน้านะพี่ประมาณ10
แล้ว
วันพี่
อ๋อเอามา
10 วันเอามาทิ้งไว้ก่อนพี่ แต่ว่าต้องใช้เป็นต้นกล้วยที่แก่แล้วพี่
อ่า
ถึงจะมาทำได้พี่ แต่ว่าถ้าเป็นต้นกล้วยอ่อนเลยนี่มันทำไม่ได้พี่
เหรอที่ว่าตัดต้องตัดมาทิ้งไว้10
ใช่
วันน่ะเหรอทำไมถึงต้องทิ้งไว้10 วัน
ให้มันแบบว่าตายนึ่งครับพี่
เหรอตายนึ่ง
ค่ะพี่ ใช่ครับพี่อันนี้คนแก่เขาบอกกับหนูมาอีกรอบหนึ่งเราก็จำมาพี่เขาบอกว่าต้องเลือก
อ่าอ่า อ่า ตัดเลยใช้เลยไม่ได้เหรอ
ไม่ได้พี่เพราะว่าถ้าใช้เลยนี่คือถึงวันเลยแล้วก็
เหรอ
หั่นหั่นหั่นอันนั้นได้พี่
อันนั้นได้
จ้ะแต่ถ้าเราทำในระยะประมาณสัก10 วัน15 วันเนี่ยพี่แล้วเราต้องมาซีนเก็บมันอย่างเงี้ยพี่เราก็ต้อง ให้มันแห้งก่อนพี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เบาด้วยพี่
มันเบา
ใช่ครับพี่
แล้วมันคายน้ำออกอะ
ใช่พี่แต่ว่าต้องเลือกต้นกล้วยที่ว่า
แก่
ต้นกล้วยแก่แล้วพี่แล้วนำมาใช้อย่างเงี้ยพี่2 วัน 3 วันก็ได้พี่
อ๋อ
อันนั้นคือได้เลยอย่างเงี้ยพี่หรือเราจะเอาอันอ่อนก็ได้พี่ แต่ไอ้ที่หนูเลือกวิธีเนี้ยเพราะว่าหนึ่งอ่ะเราจะได้มีเวลาทำให้มันละเอียดด้วยพี่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งกระทงอ่ะมันจะได้เบาพี่ ทีนี้เราก็มาปิดเก็บอย่างเงี้ยพี่
เก็บขอบเหรอคะ
จ้ะเก็บขอบมันนี้พี่ แต่ถ้าเราจะทำในลักษณะนี้ก็มันค่อนข้างที่จะใช้ตะปูเยอะพี่
อ่าอ่าอ่า
นี่ถ้าทำแบบอย่างนี้นะพี่นะตะปูเยอะมากเกินนะพี่หนูก็เลยเลือกที่จะเป็นว่าเราต้องปิดอย่างนี้ดีกว่าอย่างเงี้ยพี่ใช่ครับพี่ปิดธรรมดาดีกว่าเพราะว่าตะปูมันค่อนข้างที่จะเยอะมากไงพี่
แล้วน้องทำแบบไหนอะ ธรรมดา
ก็เลยบางทีอ่ะก็ต้องให้มันปิดขอบไปอย่างเงี้ยปิดเรียบๆอย่างเงี้ยพี่
เก็บขอบไป
จ้ะ แต่นี่เราจะปิด2 รอบไงพี่
เพราะว่ามันหนา
ใช่พี่มันหนา ก็ไซส์ก็จะประมาณเท่าๆกันนะพี่ อันนี้ทำแบบว่าอย่างสดนะพี่ถ้าทำแบบใบกล้วยนี่ก็อีกแบบนึงครับพี่
อืม
แต่ว่าใบกล้วยนี่เป็นชุดหลังพี่ใบกล้วย
ใบตองอะเหรอคะ
จ้าใบตองนะครับ
ใบตองมันต้องทำก่อนวันลอยกระทง3 วัน2 วัน 3 วัน
ใช่ใช่ครับพี่
ไม่งั้นมันจะแห้งอะเนาะ
ใช่ครับพี่
แห้งมันก็ดูไม่สด
แต่ว่ามันก็มีวิธีเก็บความสดนะพี่เนี่ยใช้สารส้มนะพี่
อ๋อ
สารส้มแฝงกับน้ำ กับน้ำมันมะกอกนี่พี่
เหรอ
อันนี้ก็ควบคุมความสดได้พี่
เอา
ไว้ทำขอบของใบตองอะครับพี่
เหรอ
ค่ะพี่ แต่ว่าเราก็เอามาแช่ไว้สักพักหนึ่งแล้วหนูก็เก็บใส่ถุงแล้วก็แช่ไว้ในตู้เย็นพี่
ค่ะ
มันจะเก็บความสดได้ ถ้าไม่พอก็เสียบได้นะ เสียบได้ เนี่ยค่ะพี่
ค่ะ
อันเนี้ยเสร็จอันหนึ่งแล้วพี่
เสร็จหนึ่งอัน
จ้ะ
แล้วก็ออก
เสร็จหนึ่งอันแล้วพี่
แล้ว
เนี่ยลอตเตอรี่ที่ได้มาอย่างเงี้ยพี่ ขนาดนี้นี่มันแล้วแต่เรากะด้วยอะพี่
อ๋อ
บางลูกมันก็ใช้เยอะเหมือนกันอย่างเงี้ยพี่ เนี่ยแต่ว่าหนูก็จะมาพับแบบอย่างนี้ก่อนพี่
อ่ะพับ
อันนี้คือเราก่อนที่เราจะพับ
พับเป็นสามเหลี่ยม
ใช่พี่ เอาเป็นสามเหลี่ยมก่อน พับให้มันชนกันอย่างเงี้ยพี่ อันนี้คือทำ3 เดือนนะพี่นะ นั่งทำนะพี่
ก่อน 3 เดือนก่อนลอยกระทง3
เฉพาะ ใช่แล้ว
เดือน
ใช่แล้วทำเฉพาะกลีบมันเฉยๆพี่
ทำกลีบไว้
เพราะว่ากลีบมันนี่ค่อนข้างที่จะ
ใช้เยอะ
ใช้เยอะแล้วก็เราก็ต้องแบบ ดูตามรูปตามทรงมันอย่างเงี้ยพี่
แต่มันดีอย่างเนาะไม่เน่าไม่เสียเนาะมันเป็นกระดาษนะ
ใช่ ใช่พี่ ก็มันเป็น เอกลักษณ์ไปเลยอะพี่
ค่ะ
<laughs> ไอเนี่ยพี่ อย่างเงี้ยอันนี้จะเป็นตัวชั้นนี้พี่
อ๋อ
ใช่
ค่ะ
ตัวขอบอย่างเงี้ยนี่ตัวขอบมันแล้วก็แม็กก่อนไม่ต้องตัดนะพี่
แม็กนะ
ใช่หนูก็จะแม็กให้มันได้ระยะแบบนี้พี่ รูปทรงแบบนี้ อันนี้จะเป็นตัวขึ้นบนมันพี่ตัวกลีบ แต่ว่าหนูจะใช้ให้มันเป็นทรงนี้พี่นะแต่ว่าหนูไม่เอาทรงนี้พี่ เพราะว่าเดี๋ยวเวลานั้นมันจะไม่ค่อยสวยพี่ แต่พับลอตเตอรี่นี่เราก็พับไปเรื่อยๆไงพี่
ค่ะ
ถ้ามีเวลาว่างตอนไหนเราก็มานั่งพับอย่างเงี้ยพี่ แล้วพับหนูก็เก็บใส่ถุงไว้ก่อนนะก่อนที่จะมานำประกอบอย่างเงี้ยพี่
พับแบบเดียวกันเลยเหรอทั้งใบ
ใช่ค่ะ
ล่างใบบนแบบเดียว
แต่ทีนี้ว่ามันจะมีการที่จะต้องพับขึ้นให้มันนะให้มันขึ้นกลีบใช่ครับพี่
ตัวนี้
พับให้มันขึ้นกลีบก่อน แล้วเราก็ พับสอดเข้ามาอย่างเงี้ยพี่
อ๋อสอด
ใช่ใช่ครับพี่
ปลาย
ให้มันได้อย่างเงี้ยพี่ ก็มันก็จะเป็นแบบอย่างเงี้ยที่พับไว้แล้วครับ นี่ก็ใช้แม็กติดไว้ แต่ว่าหนูก็ต้องรีดกระดูกมันออกก่อนแต่ถ้าใบมันสดนี่พี่ต้องระวังมือเลยพี่
ตัดเอากระดูกเหมือนเดิมอะ
มันนะกระดูกมันแข็งพี่ มันอาจจะบาดมือเรา
ถ้าสดอะเหรอ
ใช่พี่ เพราะว่าหนูนี่โดนหลายรอบมากเลยพี่ ต้องมีถุงมือพี่ ก็รีดมันออกงี้ก่อนแต่ว่าที่จริงอะหนูก็มาดีไซน์เอาแหละให้มันแลสวยงามอย่างเงี้ยพี่ ตัดไอ้ตัวนี้มันออกก่อนนะพี่
เขาเรียกว่าอะไร
มันไม่สวยงามแล้วมันไม่เท่ากันด้วยพี่
อ๋อ อืมอืมอืม
ก็ตัดออกแต่อันนี้ต้องตากประมาณนะ 3-4 แดดอะพี่
เหรอ
ให้มันแห้งกริบเลยนะพี่นะ
ขอบไปเหรอ
ใช่ไอ้ใบจากแล้วเนี่ยพี่
อ๋ออ๋อใบจาก
ถ้าเกิดว่า
สามสี่แดด
ใช่พี่3-4 แดดเลยแต่ถ้าเกิดว่าเราตากไม่แห้งมันเป็นสีเขียวเงี้ยพี่พอเอามาทำเพื่อแล้วมันเป็นเหมือนด่างๆอะพี่
อืม
มันก็ไม่สวยพี่
สีมันจะด่าง
ใช่พี่มันก็ไม่สวยพี่ เพราะเราต้องตากให้มันแห้งสนิทเลยอะพี่
อืม แล้วมันมีไหมแห้งไปแล้วไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยมีไหม
มีค่ะพี่มันจะเป็นแบบดำๆอะน้ำตาลน้ำตาลเป็น
เหรอ เหรอแห้งไปก็ไม่ดีอีก
ใช่พี่เป็นคราบอะพี่
อืม เออ
ใช่พี่
อืม ไม่ขอ
นี่ขึ้นขอบมันก่อนเนี่ยพี่เพราะว่า
ที่บอกว่าใช้หมดเปลืองอะเหรอ
ใช่พี่ค่อนข้างที่จะหนูก็เลยแบบเราต้องดีไซน์หน่อยพี่ หรือไม่ก็ ใบเตยพี่
ใบเตยก็ใช้ได้
ใบเตย ใช่พี่ใบเตยก็ใช้ได้
ตากแห้งเหมือนกันไหม
ไม่ฮะอันนี้ใช้สีสดครับพี่ เพราะใบเตยก็มันสีสดหนูว่ามันสวยกว่าไงพี่ แต่ถ้าสมัยก่อนเราก็จะใช้ใบตอง
อืม
ใบตองตีขอบนี่ แต่อันนี้คือหนูแบบว่าถ้าเกิดว่ามันใบจากเนี้ยเราก็มาทำเป็นขอบดีกว่ามันก็เหมือนแบบมันสวยอะพี่ บางทีถ้าเกิดว่าจะมีอีกวิธีนึงก็คือพับให้ได้สองเนี่ยพี่สองทบอะพี่มันก็จะประหยัด
เหรอ
ตะปูไปได้อีกพี่
อ๋อ
นี่พี่
อันนี้คือสองทบ
ใช่พี่สองทบแต่ว่าเราต้องดัน เอานิ้วดันแบ่งไว้อะพี่
อืม
ใช้กรรไกรกดนะพี่
อืม
ให้มันแน่น ถ้าเราวางอย่างเงี้ยไอตัวเนี้ยมันจะยับไหมพี่หนูก็ต้องใช้ขาหนีบอย่างงี้
อ๋อ
อ๋อขาหนีบอย่างงี้พี่
อ่าอ่าอ่าไม่งั้นเนาะ
ใช่พี่มันจะไม่สวยงามพี่ เดี๋ยวมันจะยับไงพี่ อันนี้ก็ไม่รู้ว่าใครจะทำบ้างนะแต่ว่าหนูเนี่ยต้องแบบนี้เลย
<laughs> แล้วแต่วิธีการใครวิธีการมัน
ใช่พี่ใช่พี่ แต่หนูมีความรู้สึกว่าถ้าอย่างนี้มันจะไม่ทำให้เสียรูปทรงไงพี่
อืม
แต่เอามือดันไว้ นี่หนูทำคนเดียวใน300 อันแล้วเนี่ยพี่
ตอนนี้ได้300อันแล้วเหรอ
ใช่พี่เนี่ย
รวมรวมรวมล็อตเตอรี่รวมรวมกระดาษ
รวม เนี่ยรวมกันหมดค่ะ
รวมใบจาก
ค่ะ
300
300 อันนะพี่ ยังไม่บวกกับไอ้ที่เราตัดไว้อีกนะพี่
เออ
ยังไม่รวมกันอีก
งั้นก็ได้เป้าแหละ500อ่ะปีเนี้ย
ใช่พี่
ตั้งเป้าไว้500อัน
<laughs> ก็ใบตองอีกอะพี่ใช่พี่เพราะเรานั่งทำสดไปในตัวเลยพี่เรานั่งทำให้เขาเห็นไปด้วยไงพี่
เออ มีขายพวกนี้ไป เออ เออ
แต่ว่ามันเป็นรายได้หลักเลยนะพี่นะ
เออ
รายได้ที่ว่า เป็นรายได้ครอบครัวเลยพี่ไอตัวเนี้ยพี่ที่ว่าหนูทำมาเนี่ยพี่
เสร็จแล้วขอบเสร็จแล้ว
เนี่ยพี่ขอบที่ว่าหนูทำมา
เอา
ที่จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยพี่ แต่ที่
หนาหนาประมาณเท่าไหร่เนี่ย ไอ
ความหนาแล้วพี่
หรือว่ากะเอา
ประมาณ2 เซน 2 เซนนะพี่ ความหนาพี่